โอ้ยิงอะไรนี่ ยิงมาอะไรยิงมาอะไรเพื่อน โอ้ยิงมาอย่างนี้โอ้โห เข้าไปในตุยเลยนะนี่ ลูกซอง เฮ้ยไปได้ เอาเพื่อนตุยแล้วนี่ทำเพื่อนกูเหรอ โอ้ นัดเดียว พุ่งเลยฟงฟง แอบซะหน่อยเผื่อมีโผล่มา เพื่อนเพื่อนเพื่อนสเกลให้หน่อย มีเปล่า เยี่ยม นั่นแหละ มีไหมมีไหม นี่ มาทำไม เหมือนอะไรแวบๆว่ะ นั่นไงนั่นไงแอบอะไรอยู่นี่ เนียนไม่เนียน คนเนี้ย นิสัยไม่ดีเลยหาแอบดูเพื่อนทำอะไรกัน <laughs> ไม่โล่งๆจังวะวังเวงแอบก่อนนิดนึง เฮ้ย ยิงโผล่มาตอนไหนโอ้ย แม่งตกใจหมดเลย โห มีใครจะโผล่มาเปล่านี่ โอ้ยเพื่อนช่วยโอ้ยเพื่อนตุยโอ้โหหมกช่วยตุยเฉยโทษทีเพื่อน มาดิ มาดิ ไปลุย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 เพื่อนมา นี่นี่ สองตัวโอ้ไม่ได้โอ้ย ลบลบลบฝากระสุน โอ้เกือบตุย ลบก่อนลบก่อน กำบังเฮ้ยมาอีกแล้ว ตุยสองตัวโอ้มีคนช่วย โอ้ไม่รอดแล้วเนี่ย มีอีกไหม นั่นแน่นั่นแน่ ยิงมาแต่ไหนอีก มาดี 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 มาเครื่องร้อนเครื่องร้อน ป้าบป้าบป้าบ